สวัสดีตอนสายๆจากประเทศอังกฤษนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 7 ธันวาคมค่ะ เดือนธันวาก็เข้าฤดูหนาวที่อังกฤษเต็มๆเนาะค่ะเขามีอยู่ 3 เดือนธันวามกรากุมภาแต่ว่าปีนี้เนาะค่ะ ยังไม่ได้หนาวจัด วันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ 5 6 7 องศาเนาะพี่น้องค่ะ ถ้ามันหนาวจัดๆมันจะติดลบเหมือนนะทุกปีพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้านะคะ พายุเข้าที่ประเทศอังกฤษ เป็นอาทิตย์เลยล่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ลมวือวืออยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ของย่า วันนี้เรากินข้าวแบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะกินแบบนี้แหละจ้ะและอาหารง่ายๆ จานเดียว อันนี้คือตุ๋นไก่นะคะ ทุกคนค่ะไม่ดีเอาไม่ดูเออ ตุ๋นไก่แล้วก็มันบดจ้ะผักก็จะเป็นแครอทนะคะ โอเค นี่ของคุณย่านะคะ เราจะรู้ว่าใครกินเยอะกินน้อยเราก็ตักให้ตามปริมาณนะคะ ไม่อิ่มก็มาเติมอีกนี่ของเมลีน้อย ไก่ก็คือได้โปรตีนจากไก่ ผักวิตามินก็ได้จากแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ในนี้ค่ะคาร์โบไฮเดรตก็จากนี่แหละแป้งของมันบดนี่โอ้ยมีเยอะเลยมีถ้าไม่อิ่มมาเอาพอไม้จะกินเยอะกว่าเพื่อนพี่น้องมือเจอกระเบิงเอาเลย <laughs> แต่กินเยอะเลยของพ่อไม้นี่ อร่อยไหมคะเมลี่
อร่อยมากค่ะ
โอเค นี่ละจ้าพี่น้องง่ายๆ สบายๆ อาหารจานเดียวนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละที่อังกฤษนะคะ จะเป็นอาหารจานเดียว พี่น้องคะ
Girl guys, 4 years.
Yeah.
คุณย่านี่ชอบนี่แหละเป็นอาหารโปรดของคุณย่าด้วยค่ะ ตุ๋นเนื้อวัว ตุ๋นเนื้อไก่ ตุ๋นเนื้อแกะ Mom
How many people got that?
ไม่ได้ยินนะคะพูดเท่านี้
Probably like four.
Mom ไม่ได้ยินเลยดิ Mom
Huh?
Smiling.
Many people give you advantage at the end.
Yeah.
So there's clap.
Yeah.
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพาทำต้นตั้งต้นคริสต์มาสค่ะ เนาะเมลี่ต้นเดือน นี่แหละกินไปคุยกันไปจ้าพี่น้อง ประมาณนี้นี่ดอกไม้น้องเมลี่เห็ดด้วยพี่น้องน้องเมลี่ทำดอกไม้หนูเอาสูตรมาจากไหนเมลี่TikTok วะ
Yeah.
อืม สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอาออกมาดูก่อนลูกอันไหนก่อน วันนี้เราจะตั้งต้นอะไรคริสต์มาสกันนะคะ ตามประเพณีของเพิ่นนะคะ เมลีอยากตั้งวันนี้แล้วก็เหมือนที่เราถ่ายให้ดูแล้ว พายุเข้าเราก็เลยไม่ได้ไปไหน
Screws in there. There'll be some screws at the bottom of there.
อืมคุณย่าก็จะเดินบ่อยไม่ได้ช่วงนี้เพราะเจ็บที่ล้มเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
Ain't it?
เจ็บแบบว่าขั้นเนื้อขั้นตัวเจ็บ เจ็บคิงอะนะเขาเอิญ
More.
There's two. Oh, I would love this at Christmas.
I'll drop this on your head.
เมลี่
Aww.
This is you อ่ะไว้ก่อน the real one.
It looks ugly.
The real one ลูก from you for you.
That's the real Santa hat.
Yeah.
Because I told Santa to give me his hat.
พี่น้องจ๋าวันไอ้ทรายมาพูดอยู่นี่คือมาพากย์เอาทีหลังนะคะ เพราะว่าไมเคิลเขาเปิดเพลงของช่วงคริสต์มาสนะคะ เปิดในทีวี เพราะว่าทีวีไมเคิลเขาต่อได้กับ YouTube เหมือนเนาะเขาก็จะเปิดเพลงของคริสต์มาสเพลงคริสต์มาสทุก ๆ เพลงเนี่ย run ไปเรื่อยๆ ให้คุณย่าฟังด้วย มันก็เพลินดีพี่น้องคะนั่นแหละทรายก็เลยได้ปิดเสียง เพราะมันติดลิขสิทธิ์นะนาวันนี้นี่แหละต้นคริสต์มาสจะตั้งขึ้นแล้วพี่น้องจ้าอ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 า <laughs> ที่จริงแล้วทรายไม่ได้ตั้งใจที่จะจัดวันนี้เนาะเพราะว่าจะจัดอาทิตย์หน้า แต่ลูกสาวบอกว่าเอามาจัดเลยแม่วันนี้ แล้วก็อีกอย่างอากาศไม่ดีเนาะค่ะ ออกข้างนอกกันไม่ได้ก็เป็นกิจกรรมทำร่วมกัน คุณย่านะคะ ลุกไม่ได้วันนี้เพราะว่าเพิ่นล้มนะคะเหมือนที่เล่าสู่ฟังละล้มอุบัติเหตุตามที่คนสูงอายุนะคะ ปกติแล้วในบ้านเนี่ยทรายบอกให้เพิ่นเดินใช้ไม้เท้าด้วย แต่ว่าบอกย่าบอกว่าฉันเดินได้ฉันเดินได้ในบ้านนะเออก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง บางครั้งมันก็แบบเสียเขาเรียกว่าเสียหลักไปเลยนิดนึงนี่มันก็ล้มได้ เพราะว่าผู้สูงอายุนี่จะแบบเขาเรียกว่าความ balance ความ balance ความทรงตัวนี่มันจะไม่ค่อยดีเนาะพี่น้องนั่นละเอาไม่เป็นไรวันนี้คุณย่าจัดช่วยไม่ได้เราก็จะจัดคุณย่าก็เป็นคนชี้บอกนะพี่น้องว่านั่นว่านี่นะว่าทำยังไงเนาะพี่น้องคะช่วงนี้ที่อังกฤษก็จะมีแบบว่าเขาเรียกสีสันในช่วงเตรียมเข้าสู่การเฉลิมฉลองคริสต์มาสค่ะคริสต์มาสวันจริงๆของเพื่อนก็คือวันที่ 25 ธันวาคมนะพี่น้องของทุกปี มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรของชาวคริสต์นะคะ เป็นเทศกาลที่เขารอคอยกันนะคะ รอคอยกัน คุณย่าก็ยังโอเคอยู่นะคะ วันนี้ยังไม่เจ็บมากเท่าไหร่ แต่ว่าพรุ่งนี้แหละต้องเจ็บแบบมากขึ้น เพราะว่าโอ้ล้มขนาดคนเราปกติล้มยังอายุไม่มากก็ยังเจ็บมากนะพี่น้องนั่นแหละวันนี้โอเคอยู่ พี่น้องจ๋าคนที่นี่เนาะค่ะเขาจะแบบไม่เบื่อเลยเนาะการจัดต้นคริสต์มาสการจัดบ้านนี่พี่น้องในช่วงเฉลิมฉลองเนาะสำหรับเราอาจจะไม่ใช่คนคริสต์เราก็เลยเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราแบบเฉยๆนะไส้นะอะไรก็ได้ แต่ว่าไส้คิดว่าเนาะค่ะถ้าเมรีโตขึ้นเมรีโตขึ้นเขาไปเรียนหนังสือที่อื่นมหาลัยหรืออะไรที่แบบว่าโตน่ะนะเราจะไม่จัดต้นคริสต์มาสเพราะว่าไซกับไมเคิลนี่คือแบบว่า จะไปฉลองกันข้างนอกอะไรอย่างนี้พี่น้อง ไปเตรียมเอาไปซื้อไป ร้านอาหาร จองร้านอาหารอะไรก็ว่าไป คุณย่าเขาก็จะยากกับอันนี้แหละ ทรายเรียกว่าลูกประคำ <laughs> ลูกประคำ คุณย่าว่าอีกอันนึง ทราย อีกอันนึง เพิ่นความจำดีมากเลย ที่มันเป็นกระดิ่งเนี่ย เธอเอาเก็บไว้ไหน ทรายก็ไปหามา เอามาใส่แบบว่าโคลนต้นคริสต์มาสว่านะ คุณย่าว่านั่นแหละ เพิ่นความจำดีมากๆ พี่น้อง ทรายก็จัดไปตามเพิ่น คุณย่านี่ถ้ายังมีแรงอยู่ เพิ่นก็จัดทุกปี ตอนนี้อายุ 90 ปี เพิ่นยังมีความสุขในการจัดต้นคริสต์มาสของเพิ่น มันก็เป็นตามวัฒนธรรมเนาะ แต่ทรายก็คือธรรมดา เพราะว่าเราไม่เคยปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยเนาะ ว่ามีความสุขกับมันหรืออะไร แต่ก็มีความสุข เพราะว่าเราได้ทำให้ลูก ให้คุณย่าพี่น้อง แต่พูดถึงว่าถ้าไอ้เมลีไม่อยู่ เมลีไปเรียนเหมือนที่เราว่านะ สามีก็ยังเห็นด้วยกับทรายว่าเราไม่จัดนะ เราก็จะไปอันนั้น เราก็จะไปฉลองกันข้างนอกสองเฒ่า เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ลูกก็ยังเล็กอยู่ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะพี่น้องเนาะ ทำร่วมกันมีความสุขด้วยกัน หัวเราะด้วยกันพี่น้องคะ เพลิดเพลินกันไป นั่นแหละ ทั้งวันเลยค่ะ ทั้งช่วงบ่ายเห็นไหม ทั้งบ่ายเลยจ้ะ ก็มีความสุขกัน ตั้งแล้วเขาก็ส่อง โอ้ สวยเนาะ คุณย่าว่าสวย สวย นู่นนี่นั่น สวยค่ะ <laughs> สวยทุกปีคุณย่าว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นชอบ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ สีสันของเพิ่นพี่น้องคะ เมลีเขาก็กำลังทำอันนั้นอยู่ค่ะ อะไรนะเขาเรียกว่า สายไฟมันพันกัน อันที่เขาชอบนะ เมลีเขาชอบที่มันเป็นอะไรนะเขาเรียก เดี๋ยวทรายถ่ายให้ดูเวลาจัดเสร็จเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ตอนกลางคืนนะ เขาไปนอนกันหมดแล้ว เหลือแต่ทรายกับไมค์เนาะ ทรายเลยถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศตอนกลางคืน เขาชอบเปิดไฟแบบนี้จ้ะ เปิดไฟต้นคริสต์มาส แล้วก็นั่งชมพี่น้องค่ะ ผิงไฟดูทีวี ตอนนี้ทรายปิดทีวีนะคะ ทุกคนค่ะ เมลีก็ไปนอนแล้ว อันนี้เป็นเฟเวอริต เมลีชอบมากๆตัวนี้ แล้วก็จะใช้อันเก่าทุกปีจนมันพังละตัวนี้นะพี่น้องจ๋า มันจะเปลี่ยนสีเนาะ บรรยากาศตอนกลางคืนเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตอนกลางวันทรายถ่ายให้ดูอีกที ต้นคริสต์มาสนะจ๊ะ ตอนกลางวันประมาณนี้นะคะ ทรายอยู่บ้านสองคนกับคุณย่านู่น คุณย่าอยู่ฝั่งนู้น เตรียมยากินยาทันละคุณย่าบ่ายโมง ย่าบ่าย 2 เพิ่นน่ะนะคะพี่น้อง นี่ จะประมาณนี้ วันนี้มันครึ้มๆหน่อย มืดสักหน่อย มันไม่มีแดดเนาะ ทรายก็เลยเปิดไฟ หมายถึงไฟตัวนี้นะจ๊ะ ไฟประดับนี่ บางบ้านเขาก็จะ มันจะเปลี่ยนได้เหรอ เป็นระยิบระยิบระยิบอย่างสินะ แต่ทรายปวดหัวเวียนหัว <laughs> ก็เลยเอาแบบให้มันอยู่นิ่งสเตย์เลยนะพี่น้องจ๋า แล้วตอนกลางวันมันก็จะชอบนั่งเนาะพี่น้องคะ ดู อุ้ยสวยเนาะ คุณย่าว่าสวย เห็นทุกปีเพิ่นก็สวยจ้ะ เป็นต้นเก่า อันนี้เนี่ยเป็นรูปประคำที่ใส่ ที่คุณย่าทำอยู่นั่นที่อันนี้ของคุณย่านะเพิ่นชอบให้ใส่เออก็ใส่ตามใจของเพิ่นไปนะพี่น้องนี่ลูกประคำใส่มา <laughs> พี่น้อง อันนี้ก็เป็นของตกแต่งจากบ้านย่าถ้าแบบนี้ ของบ้านทรายก็มีสลับกันนะพี่น้องหมายถึงว่าเอามารวมกันจากบ้านคุณย่า เป็นต้นเก่าต้นคริสต์มาสเก่าของไมเคิลใช้เป็นโอ้10กว่าปี10 15ปีได้เนาะทีนี้ปีนี้ว่าจะเปลี่ยนใหม่ แต่ไม่มีเวลาไปซื้อก็เอาต้นเก่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยเปลี่ยน อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรละใช้แล้วใช้อีกนะคะ พี่น้องเหมือนพลาสติกเนี่ยนะจ้ะบางบ้านเขาก็จะนิยมเอาของเขาเรียวคริสต์มาสก็คือต้นที่จริงๆนั่นนะคะพี่น้องต้นจริง ๆ ก็ไปซื้อก็แพงเหมือนกันนะคะ ต้นละพันสองพันสามพันแล้วแต่ขนาด ที่ใช้แล้วก็เอาทิ้งอะนะพี่น้องเราเสียดายก็เอาแบบที่รีไซเคิลได้แบบนี้แหละเนาะพี่น้องจ๋านี่แหละเป็นสีสันของเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะคริสต์มาสเดี๋ยวตอนกลางวันก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็จะห่อของขวัญพี่น้อง เอามาเตรียมไว้แล้วให้พาคุณย่าห่อของขวัญของขวัญพี่น้องจ๋าไปวันนี้พี่น้อง ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย